ฝนตกปรอยๆในค่ำคืนที่เงียบสงัดของอำเภอสิงห์บุรีถนนเล็กๆเส้นหนึ่งดูเปียกแฉะสะท้อนแสงไฟจากบ้านเรือนรอบๆเสียงฟ้าร้องเป็นระยะๆสร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดและน่ากลัวอย่างประหลาดณบ้านไม้ชั้นเดียวที่มุมถนนมีหญิงสาวชื่อออมนั่งก้มหน้าอยู่ในห้องครัวมือสั่นเล็กน้อยและหัวใจเต้นแรงเธอเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในชีวิตอ้อมและสามีของเธอเอกเคยมีชีวิตคู่ที่ดูเหมือนปกติผู้คนรอบข้างมักเห็นพวกเขาออกไปซื้อของด้วยกันหรือยิ้มให้กันอย่างมีความสุขแต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยความอึดอัดและความลับที่อ้อมเก็บไว้มาเป็นเวลานานชู้รักของเธอคือชายหนุ่มชื่อโต้งซึ่งอ้อมรู้สึกผูกพันและหลงไหลเกินกว่าจะหยุดตัวเองได้ คืนนั้นหลังจากโต้งโทรมาหาและบอกว่าเขาต้องการพบอ้อมอ้อมตัดสินใจที่จะบอกความจริงกับสามีแต่แทนที่จะเป็นการพูดคุยอย่างสงบกลับเกิดความขัดแย้งรุนแรงเอกรู้สึกถูกหักหลังและโกรธจัดเสียงโต้เถียงก้องไปทั่วบ้านจนความโกรธและความหึงหวงพุ่งสูงสุดอ้อมที่รู้สึกว่าตัวเองจะเสียทุกอย่างหันไปใช้ความรุนแรงโดยไม่ทันตั้งตัวเอกล้มลงกับพื้นเสียงกระแทกและคำร้องเรียกความช่วยเหลือถูกกลบด้วยเสียงฝนและความมืดเมื่อทุกอย่างสงบลงอ้อมมองร่างสามีที่ไร้ชีวิตอยู่ตรงหน้าความรู้สึกทั้งกลัวและโล่งใจประดังเข้ามาพร้อมกันเธอตัดสินใจว่าจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อซ่อนความผิดของตัวเองความคิดเรื่องโต้งกลับมาหลอกหลอนใจเธออีกครั้งอ้อมเริ่มวางแผนอำพรางศพอย่างระมัดระวังเธอใช้ถุงผ้าและวัสดุต่างๆที่หาได้ภายในบ้านเพื่อเคลื่อนย้ายร่างของเอกไปยังจุดที่ไม่มีใครสามารถพบเห็นได้ง่ายเสียงฝนที่ตกลงมาทำให้เธอคิดว่ามันจะช่วยปกปิดร่องรอยบางส่วนของเธอในขณะที่อ้อมทำทุกอย่างอย่างใจเย็นแต่ความตื่นเต้นและความกลัวกลับกดดันจิตใจอย่างหนักเธอรู้ดีว่าการกระทำครั้งนี้อาจทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลอ้อมค่อยๆหิ้วร่างของเอกไปที่ห้องเก็บของหลังบ้านความมืดและเงียบสงัดทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเธอดูราวกับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญมือเธอสั่นและหัวใจเต้นแรงจนแทบจะออกมานอกอกแต่เธอพยายามควบคุมตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดเสียงเมื่อวางร่างลงบนพื้นอ้อมเริ่มปกปิดร่องรอยเลือดด้วยผ้าเก่าและเศษไม้ที่หาได้ในบ้านเธอรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านมาจากร่างสามีแต่ความกลัวที่จะถูกจับได้ทำให้เธอต้องทำต่อไปอย่างใจเย็นหลังจากจัดการเบื้องต้นเรียบร้อยอ้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความจากโต้งใจเธอสั่นไปทั้งตัวเพราะข้อความนั้นสั้นแต่ชัดเจนเจอเธอคืนนี้นะอ้อมถอนหายใจลึกๆความคิดทั้งรักทั้งกลัวประดังเข้ามาในใจเธอรู้ว่าการพบโต้งในคืนนี้อาจทำให้แผนของเธอเสี่ยงต่อการถูกจับมากขึ้นแต่ความต้องการและความหลงไหลทำให้เธอตัดสินใจเดินออกไปพบเขาเงาของอ้อมทอดยาวไปตามถนนเปียกฝนเสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนกลับมาท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนเธอพยายามไม่คิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ภาพของเอกและความรู้สึกผิดยังคงวงเวียนอยู่ในหัวโต้งรออยู่ที่มุมถนนใกล้กับร้านสะดวกซื้อเขามองอ้อมด้วยสายตาที่ผสมระหว่างความหลงไหลและความตื่นเต้นอ้อมเดินเข้าไปใกล้เขาความใจเต้นรุนแรงของเธอทำให้เธอเกือบล้มแต่โต้งรีบยื่นมือมาประคองทุกอย่างเรียบร้อยไหมโต้งถามเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้อ้อมพยักหน้าแม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่คำตอบของเธอคือใช่ ทุกอย่างเรียบร้อยอ้อมและโต้งเดินเลียบถนนไปด้วยกันท่ามกลางเสียงฝนที่ตกพรำๆทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นด้วยความรู้สึกผิดที่อ้อมเก็บไว้ลึกๆใจเธอสั่นระริกแม้จะพยายามทำตัวเป็นปกติแต่โต้งสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดนั้นเราต้องระวังให้ดีนะโต้งพูดเสียงต่ำมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังใครเห็นอะไรต้องไม่มีใครรู้เด็ดขาดอ้อมพยักหน้าแต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวลเธอรู้ว่าการกระทำของเธอในคืนนี้อาจทำลายชีวิตทั้งชีวิตเธอพยายามทำใจให้มั่นแต่ทุกภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังคงติดอยู่ในความคิดพวกเขาเดินกลับไปยังบ้านของโต้งซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลนักโต้งจุดไฟสลัวๆในห้องนั่งเล่นอ้อมนั่งลงบนเก้าอี้มือของเธอสั่นจนแทบจะจับแก้วน้ำไม่อยู่เธอทำดีแล้วโต้งพยายามปลอบโยนแต่คำพูดของเขาเหมือนทั้งปลอบและเตือนใจในเวลาเดียวกันแต่เราต้องแน่ใจว่าทุกอย่างจะถูกปกปิดไม่มีใครเชื่อมโยงเราได้อ้อมพยักหน้าอีกครั้งรู้ตัวว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในวงจรอันตรายของการโกหกและปกปิดความผิดเธอเริ่มคิดถึงแผนการต่อไปต้องทำให้บ้านของเอกกลับมาดูเหมือนปกติต้องทำให้เพื่อนบ้านและคนรอบข้างไม่สงสัย คืนต่อมาอ้อมกลับไปบ้านของเธออีกครั้งก้าวเดินอย่างระมัดระวังเธอเปิดประตูบ้านอย่างเบามือมองไปที่ห้องเก็บของร่างของเอกยังอยู่ในที่เดิมเธอหอบหายใจแรงๆก่อนจะเริ่มทำงานต่ออ้อมเอาผ้าสะอาดปิดร่างของเอกให้มิดชิดมากขึ้นใช้สารเคมีบางอย่างที่เตรียมไว้เพื่อทำให้ร่องรอยเลือดไม่ชัดเจนจากนั้นเธอจัดของในห้องเก็บของใหม่ให้ดูเหมือนปกติที่สุดแต่ความกังวลไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นเธอกังวลว่าเพื่อนบ้านอาจได้ยินอะไรบางอย่างหรือกล้องวงจรปิดอาจบันทึกภาพที่เธอไม่ทันสังเกตแม้ทุกอย่างจะเงียบสงบแต่ความตึงเครียดกลับพุ่งสูงขึ้นทุกวันวันต่อมาอ้อมเริ่มสร้างเรื่องราวใหม่เพื่อปกปิดการหายตัวของเอกเธอโทรหาเพื่อนบ้านและบอกว่าเอกต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดเป็นเวลาหลายวันไม่มีใครสงสัยเพราะพฤติกรรมของเอกก่อนหน้านี้ก็ชอบเดินทางบ่อยแต่ความลับนั้นไม่ได้ง่ายต่อการปกปิดเรื่องราวเริ่มมีรอยร้าวเมื่อโต้งเริ่มเข้ามายุ่งเกี่ยวมากขึ้นเขาไม่เพียงแต่เป็นที่ปรึกษาให้กับอ้อมแต่ยังเป็นแรงกดดันทางอารมณ์ที่ทำให้เธอต้องพึ่งพาเขามากขึ้นทุกวันอ้อมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ในวงจรของความรักและอันตรายเธอพยายามคุมตัวเองแต่โต้งก็เริ่มเข้มงวดและเรียกร้องให้เธอทำตามแผนทุกอย่างอย่างสมบูรณ์ทุกคืนอ้อมนอนไม่หลับคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นความผิดความกลัวและความปรารถนาที่จะอยู่กับโต้งร่างกายและจิตใจของเธอตึงเครียดเต็มไปด้วยความขัดแย้งแล้ววันหนึ่งขณะที่อ้อมกำลังจัดเตรียมเอกในห้องเก็บของเธอสังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆใกล้ประตูหลังบ้านมันเป็นร่องรอยที่บ่งบอกว่ามีใครบางคนผ่านมาเธอใจหายวาบหัวใจเต้นแรงขึ้นทันทีความคิดเรื่องการถูกจับได้เริ่มเข้ามาในสมองอ้อมต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วไม่ว่าเธอจะพยายามปกปิดหรือไม่เงาของความจริงยังคงตามหลอกหลอนอยู่ข้างหลังอ้อมหยุดชะงักมือของเธอที่กำลังถือผ้าสะอาดสั่นไปหมดความคิดหลายอย่างแล่นเข้ามาในหัวพร้อมกันใครผ่านมาที่นี่ใครสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าเธอหายใจแรงๆพยายามรวบรวมสติก่อนจะค่อยๆเดินไปใกล้ประตูหลังบ้านแสงจากไฟถนนสะท้อนลงบนพื้นเปียกเผยให้เห็นรอยเท้าที่ชัดเจนร่องรอยนี้ไม่ได้เก่าและไม่เหมือนรอยของเธอเองหรือของโต้งแรงตื่นกลัวและความวิตกกังวลพุ่งขึ้นสูงสุดอ้อมรู้ทันทีว่าเพียงแค่ความระมัดระวังไม่เพียงพออีกต่อไป เธอรีบโทรหาตัวโต้งทันทีเสียงปลายสายแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นโต้งมีรอยเท้าแปลกๆที่หลังบ้านฉันไม่แน่ใจว่าใครมาโต้งถอนหายใจหนักก่อนจะพูดเสียงเข้มอย่าไปแตะต้องอะไรทั้งนั้นฉันจะมาทันทีเราต้องระวังถ้ามีคนสังเกตเห็นร่องรอยอะไรเข้าเธอจะตกอยู่ในอันตรายทันทีอ้อมพยายามทำใจให้สงบแต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียดเธอนั่งอยู่บนพื้นห้องเก็บของมองร่องรอยที่ไม่มีใครควรจะเห็นร่างกายสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เป็นเพราะความกลัวว่าความลับทั้งหมดของเธอกำลังจะถูกเปิดเผยไม่นานโต้งมาถึงบ้านของอ้อมเขาเดินเข้ามาโดยไม่เสียเวลามองรอบๆห้องเก็บของแล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจทันทีเห็นรอยเท้านี้แล้วเราต้องทำให้มันหายไปและต้องทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรอีกทั้งคู่เริ่มวางแผนอย่างเงียบๆโต้งเสนอให้เคลื่อนย้ายร่างของเอกไปยังสถานที่ปลอดภัยกว่าเช่นโกดังร้างใกล้ชานเมืองที่เขารู้จักดีอ้อมรู้สึกทั้งกลัวและโล่งใจในเวลาเดียวกันการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอในคืนถัดมาทั้งคู่เริ่มเคลื่อนย้ายร่างเอกไปยังโกดังร้างโดยอ้อมต้องฝ่าฝนและความมืดเธอจับมือโต้งแน่นเหมือนเป็นกำลังใจแต่หัวใจยังเต้นแรงเพราะความกลัวว่ามีคนเห็นพวกเขาเมื่อมาถึงโกดังโต้งเปิดไฟสลัวๆให้เห็นร่างของเอกถูกวางลงอย่างระมัดระวังอ้อมเริ่มจัดการปกปิดรอยเลือดและเศษผ้าอีกครั้งใช้ความรู้ที่เธอเรียนรู้จากการเตรียมตัวล่วงหน้าทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็เรียบร้อยตามแผนหลังจากเคลียร์ทุกอย่างอ้อมและโต้งนั่งลงหายใจแรงๆเงียบสงัดรอบตัวเสียงฝนที่ตกพรำๆกลายเป็นเสียงเดียวที่ปลอบโยนพวกเขาในคืนนี้เราไม่สามารถอยู่แบบนี้ตลอดไปอ้อมพูดเบาๆเสียงสั่นเธอรู้ว่าความลับนี้อาจแตกเมื่อใดก็ได้โต้งพยักหน้าก่อนจะเอื้อมมือมาบีบมือเธอเราแค่ต้องรอเวลาและต้องระวังให้ดีที่สุดทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบแต่ความสมบูรณ์แบบไม่เคยอยู่ไกลเกินเอื้อมเพราะไม่ช้าหลังจากคืนที่วุ่นวายเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเริ่มทำให้คนรอบตัวสงสัยรอยเลือดบางส่วนที่ลืมเช็ดเสียงบางอย่างที่เพื่อนบ้านได้ยินหรือคำถามที่เริ่มก่อตัวในใจของผู้ที่รู้จักครอบครัวเอกอ้อมเริ่มรู้สึกว่าความกดดันกำลังทับถมจิตใจเธอต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปการปกปิดความผิดอาจไม่เพียงพออีกแล้วและโต้งก็เริ่มแสดงออกถึงความเข้มงวดมากขึ้นทุกวันทุกครั้งที่อ้อมมองร่างของเอกในโกดังเธอรู้สึกถึงความผิดและความหวาดกลัวแต่ในขณะเดียวกันความรักและความหลงใหลต่อโต้งกลับทำให้เธอไม่สามารถถอนตัวได้ไม่กี่วันหลังจากที่อ้อมและโต้งเคลื่อนย้ายร่างเอกไปยังโกดังร้างความสงบที่พวกเขาคาดหวังกลับไม่ยืนยาวเพราะข่าวคราวเรื่องการหายตัวไปของเอกเริ่มกระจายไปในชุมชนเพื่อนบ้านเริ่มพูดถึงความผิดปกติเล็กๆน้อยๆของอ้อมในช่วงหลายวันที่ผ่านมาวันหนึ่งตำรวจสองนายปรากฏตัวที่บ้านอ้อมโดยไม่บอกล่วงหน้าพวกเขาเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับการหายตัวไปของเอกโดยเริ่มจากคำถามพื้นฐานแต่แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัยคุณอ้อมเราอยากถามเกี่ยวกับสามีคุณหนึ่งในตำรวจเริ่มเสียงสุภาพแต่ชัดเจนเขาหายตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่และคุณจำได้ไหมว่าใครเห็นเขาครั้งสุดท้าย อ้อมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเธอพยายามควบคุมเสียงและสีหน้าของตัวเองเออเขาออกไปทำธุระนอกเมืองค่ะตั้งแต่สามวันก่อนฉันก็ไม่ได้เจอเขาเลยเธอตอบอย่างนิ่งๆพยายามไม่สั่นตำรวจมองเธออย่างพินิจพวกเขามีประสบการณ์และสามารถจับสัญญาณความเครียดของคนได้ดีรอยเหงื่อเล็กๆที่ปรากฏบนหน้าผากของอ้อมทำให้ตำรวจอีกนายโน้มตัวเข้ามาใกล้คุณแน่ใจนะครับว่าไม่มีใครมาเยี่ยมเขาหรือมีอะไรเกิดขึ้นที่บ้าน หัวใจอ้อมเต้นแรงจนแทบจะระเบิดเธอรู้ว่าถ้าเพียงคำตอบเดียวผิดพลาดชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่เธอก็ต้องรักษาความสงบเอาไว้ค่ะไม่ หลังตำรวจออกไปอ้อมนั่งลงบนเก้าอี้มือเย็นเฉียบแต่ความตึงเครียดยังคงเกาะอยู่ในใจเธอรู้ว่าพวกเขาจะไม่หยุดง่ายๆและเพื่อนบ้านบางคนเริ่มสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของเธอโต้งสังเกตความเปลี่ยนแปลงของอ้อมทันทีเขาเข้ามากอดเธอเบาๆและกระซิบเสียงต่ำไม่ต้องกังวลทุกอย่างอยู่ในมือเราเราจะจัดการทุกอย่างเองอ้อมพยักหน้าแต่รู้สึกถึงความอึดอัดในใจเธอเริ่มตระหนักว่าการพึ่งพาโต้งมากเกินไปทำให้เธอไม่อาจตัดสินใจเองอย่างอิสระอีกต่อไป คืนหนึ่งหลังตำรวจจากไปอ้อมกลับไปที่โกดังร้างเพื่อตรวจสอบร่างของเอกเธอพบว่าแม้ทุกอย่างจะถูกปกปิดอย่างดีแต่ความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวกลับทำให้เธอสั่นสะท้านเธอเริ่มสงสัยว่าโต้งมีความลับบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกโต้งคุณแน่ใจนะว่าทุกอย่างปลอดภัย เธอถามเสียงเบาโต้งยิ้มบางๆและยืนยันเสียงหนักแน่นปลอดภัยที่สุดอย่าเป็นห่วงแต่สายตาของเขาแฝงไปด้วยความลับบางอย่างที่อ้อมไม่สามารถเข้าใจได้วันต่อมาข่าวการหายตัวไปของเอกเริ่มกลายเป็นข่าวใหญ่ในท้องถิ่นตำรวจเริ่มตรวจสอบบ้านและเพื่อนบ้านถูกสอบถามเรื่องความเคลื่อนไหวของอ้อมเธอต้องระวังทุกการกระทำทุกคำพูดและทุกสายตาที่ผ่านเข้ามาแต่ความลับที่อ้อมเก็บไว้นั้นยิ่งเก็บนานยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัดราวกับมีเงาที่คอยตามหลอกหลอนทุกก้าวเธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับฝันร้ายเกี่ยวกับเอกและการกระทำของตัวเองและเริ่มสงสัยว่าการอยู่กับโต้งต่อไปอาจนำพาเธอไปสู่หายนะในอีกด้านหนึ่งโต้งเริ่มวางแผนเพิ่มเติมเขาแนะนำให้อ้อมเปลี่ยนพฤติกรรมและเรื่องราวบางอย่างเพื่อหลอกตำรวจมากขึ้นอ้อมรู้สึกทั้งกลัวและเชื่อใจในเวลาเดียวกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่เต็มไปด้วยความซับซ้อนทั้งรักความกลัวและการพึ่งพาซึ่งกันและกันวันหนึ่งมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาโดยไม่มีเบอร์แสดงอ้อมรู้ทันทีว่าความลับของเธออาจถูกใครบางคนค้นพบเสียงปลายสายพูดเบาๆแต่เย็นเยือกเรารู้เรื่องที่เกิดขึ้นคุณคิดว่าปกปิดได้ตลอดไปหรืออ้อมรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เธอต้องตัดสินใจว่าจะสู้หรือจะหนีแต่ทุกทางเลือกเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความอันตราย อ้อมนั่งจ้องโทรศัพท์มือเย็นเฉียบเสียงปลายสายยังคงก้องอยู่ในหัวเธอร่างกายสั่นสะท้านความกลัวและความกังวลถาโถมเข้ามาไม่หยุดคุณเรารู้ทุกอย่างเสียงนั้นกระซิบเย็นเยือกเธอกลั้นหายใจถ้าอยากรอด คุณต้องทำตามคำสั่งของเราอ้อมรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังถูกควบคุมอยู่ในมือของใครบางคนที่ลึกลับแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือโต้งเองก็ยังคงไม่ทราบเรื่องนี้เต็มที่เธอต้องตัดสินใจรวดเร็วในวันต่อมาอ้อมพยายามทำตัวปกติที่สุดเธอยิ้มให้เพื่อนบ้านพูดคุยกับตำรวจด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่หัวใจเธอยังคงเต้นแรงไม่หยุดเธอรู้ว่าต้องสร้างเรื่องราวใหม่เพื่ออำพรางความจริงโต้งสังเกตความผิดปกติของอ้อมเขาเข้ามาพูดเบาๆเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณดูตึงเครียดมาก อ้อมกลืนก้อนความกลัวลงคอก่อนจะตอบอย่างใจเย็นที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่เหนื่อยนิดหน่อย แต่โต้งรู้ดีว่าเธอกำลังซ่อนอะไรบางอย่างแม้เขาจะเป็นผู้ช่วยในเรื่องแผนปกปิดแต่ความลับที่ค่อยๆแตกสลายก็ทำให้เขาเริ่มวิตกกับความเชื่อใจของอ้อม ในคืนหนึ่งขณะที่อ้อมกลับไปตรวจสอบโกดังร้างร่างของเอกยังคงอยู่ในสภาพเดิมแต่รอบๆเริ่มมีร่องรอยบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้จักก้องผ่านโกดังทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีใครแอบจับตาดูอ้อมรีบโทรหาตัวโต้งทันทีโต้งมีใครบางคนอยู่ที่โกดังโต้งตอบกลับเสียงเข้มอย่าไปเถอะรอฉันไปด้วยกันเราต้องจัดการให้เรียบร้อยเมื่อทั้งคู่มาถึงโกดังพวกเขาพบร่องรอยเล็กๆของคนแปลกหน้าแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นความกังวลและความหวาดกลัวพุ่งขึ้นสูงสุดอ้อมรู้สึกได้ว่าความลับของเธอกำลังจะเปิดเผยในไม่ช้าโต้งมองรอบโกดังอย่างระมัดระวังเขาบอกอ้อมให้เก็บร่างของเอกให้เรียบร้อยและเตรียมแผนใหม่สำหรับการปกปิดที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นทั้งคู่ทำงานด้วยความตึงเครียดแต่ลึกๆในใจของอ้อมความสัมพันธ์กับโต้งเริ่มเปลี่ยนไปความรักความหลงไหลและความกลัวถักทอเป็นปมเดียวกันหลายวันต่อมาตำรวจเริ่มสอบสวนละเอียดมากขึ้นพวกเขาตรวจสอบบ้านของอ้อมและเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับเพื่อนบ้านและพฤติกรรมแปลกๆของเธออ้อมต้องเล่าเรื่องราวที่สร้างขึ้นใหม่ทุกครั้งและพยายามควบคุมสีหน้าน้ำเสียงและความรู้สึกของตัวเองแต่ยิ่งปกปิดยิ่งรู้สึกกดดันเธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับฝันร้ายเกี่ยวกับเอกและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความวิตกกังวลค่อยๆกัดกร่อนจิตใจของเธอโต้งสังเกตเห็นอาการนี้เขาเข้ามาใกล้และบอกอย่าเป็นห่วงทุกอย่างจะเรียบร้อยฉันอยู่กับคุณแต่ความรู้สึกปลอดภัยนั้นก็เป็นเพียงชั่วครู่เดียวเพราะทุกข่าวลือและการสืบสวนที่ตำรวจทำทำให้เพื่อนบ้านเริ่มสงสัยยิ่งขึ้นรอยเล็กๆของเลือดที่อ้อมพลาดไปรอยเท้าที่ไม่ได้ปกปิดทั้งหมดทุกอย่างเหมือนสะท้อนถึงความผิดของเธออ้อมเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอกำลังถูกบีบเข้ามุมโต้งยังคงอยู่ข้างๆแต่เธอก็เริ่มสงสัยในความตั้งใจที่แท้จริงของเขาทั้งความรักและความหลงใหลกลับกลายเป็นดาบสองคมที่อาจทำลายเธอได้ทุกเมื่อความกดดันความกลัวความรักและความลับถักเป็นเงาของความตายที่ตามหลอกหลอนอ้อมในทุกก้าวทุกคืนทุกการเคลื่อนไหวทุกคำพูดกลายเป็นด่านทดสอบความอยู่รอดของเธอเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างบ้านของอ้อมแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความอึดอัดเธอตื่นขึ้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงเหงื่อเม็ดเล็กๆเริ่มเกาะตามหน้าผากความคิดเรื่องรอยเท้าข่าวลือและความสงสัยของเพื่อนบ้านวงเวียนอยู่ในหัวอย่างไม่หยุดโต้งโทรเข้ามาแต่เช้าเสียงเขาเข้มข้นแต่เรียบง่ายเราต้องไปตรวจสอบทุกอย่างอีกครั้งวันนี้อ้อมเราไม่สามารถปล่อยให้มีร่องรอยเหลืออ้อมพยักหน้าแม้ใจจะสั่นเธอรู้ดีว่าการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งอาจเป็นจุดบอดที่ตำรวจจะใช้สืบสวนเธอและโต้งกลับไปที่โกดังร้างอีกครั้งคราวนี้พวกเขาตรวจสอบรอบโกดังอย่างละเอียดทั้งรอยเท้าเศษผ้าและร่องรอยเล็กๆของเลือดที่เหลืออยู่ทุกอย่างต้องเรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุดโต้งพูดขณะเช็ดรอยเท้าที่พื้นอ้อมทำตามอย่างเงียบๆแต่ความคิดในหัวเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเธอรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ตัวเธอมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่ทั้งคู่ทำงานเสียงรถตำรวจดังขึ้นใกล้โกดังอ้อมสะดุ้งและหันไปมองโต้งด้วยสายตาแตกตื่นโต้งจับมือเธอเบาๆใจเย็นอย่าขยับไปไหน ตำรวจสองนายเดินเข้ามาในบริเวณโกดังพวกเขากำลังตรวจสอบร่องรอยใกล้เคียงและเพื่อนบ้านบางคนก็ให้ข้อมูลว่าเห็นคนแปลกหน้ามาใกล้โกดังในคืนก่อน อ้อมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาเธอพยายามหายใจลึกๆเพื่อรักษาสติโต้งยืนข้างๆมองสถานการณ์อย่างรอบคอบเขากระซิบบอกให้เธอเงียบและทำตัวเป็นปกติแต่ความตึงเครียดนั้นไม่สามารถปกปิดได้ตำรวจเริ่มพบร่องรอยบางอย่างที่ทำให้สงสัยรอยเท้าเล็กๆบนพื้นดินและรอยเลือดบางส่วนที่เธอพลาดไป คุณอ้อมคุณช่วยอธิบายได้ไหมว่ารอยเท้านี้มาจากใครหนึ่งในตำรวจถามอย่างระมัดระวัง อ้อมกลืนก้อนความกลัวลงคอพยายามยิ้มและตอบเสียงนิ่งที่สุดเท่าที่ทำได้ฉฉันไม่แน่ใจค่ะอาจเป็นรอยเท้าของคนงานที่เข้ามาทำความสะอาดเมื่อวานนี้ตำรวจมองเธออย่างไม่วางใจแต่ไม่สามารถหาหลักฐานชัดเจนได้พวกเขาจดบันทึกแล้วเดินจากไปชั่วคราวแต่สายตาของพวกเขายังคงจับจ้องบ้านของอ้อมเหมือนเตือนให้ระวังหลังตำรวจออกไปอ้อมรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกเธอพิงกำแพงโอบกอดตัวเองความผิดและความกลัวกัดกร่อนจิตใจอย่างชัดเจนโต้งเข้ามานั่งข้างๆกอดเธอเบาๆเราอยู่ด้วยกันทุกอย่างจะเรียบร้อยเขาพูดเสียงต่ำแต่สายตาของเขาแฝงความลึกลับบางอย่างอ้อมเริ่มสงสัยว่าความรักของโต้งอาจไม่ได้บริสุทธิ์ทั้งหมดหลายวันต่อมาอ้อมเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงในตัวโต้งเขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นเริ่มสั่งให้เธอทำสิ่งต่างๆตามแผนของเขาโดยไม่ถามความคิดเห็นของเธอทุกครั้งที่อ้อมพยายามโต้แย้งโต้งจะเตือนด้วยน้ำเสียงเย็นๆทำให้เธอรู้สึกทั้งกลัวและหลงไหล ชีวิตของอ้อมเริ่มถูกแบ่งออกเป็นสองด้านหนึ่งคือความกลัวและความผิดที่เกิดขึ้นจากการฆาตกรรมอีกด้านคือความรักและความพึ่งพาโต้งซึ่งทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นแต่พร้อมจะทำร้ายเธอได้ทุกเมื่อคืนหนึ่งขณะที่อ้อมนั่งอยู่ในบ้านเงาในความคิดเริ่มชัดเจนขึ้นฝันร้ายเกี่ยวกับเอกและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวงเวียนอยู่ในหัวเธอสะดุ้งตื่นหลายครั้งรู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังจับตาดูอยู่โต้งสังเกตอาการนี้เขาเข้ามาใกล้และกระซิบบอกเสียงเบาอย่ากังวลเราจะอยู่รอดไปด้วยกันแต่ในใจอ้อมรู้ว่าความสงบแบบนี้เป็นเพียงชั่วคราวทุกข่าวหรือร่องรอยเล็กๆของความผิดและการสอบสวนของตำรวจเหมือนมีเงาดำคอยตามหลอกหลอนเธอทุกก้าวทุกความเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความเสี่ยงอ้อมเริ่มตระหนักว่าไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร ความจริงและความผิดจะตามทันในที่สุดและโต้งที่เคยเป็นทั้งผู้ช่วยและคู่รักอาจกลายเป็นดาบสองคมที่สามารถทำลายชีวิตของเธอได้ทุกเมื่อสัปดาห์ต่อมาความกดดันจากตำรวจเริ่มชัดเจนมากขึ้นพวกเขาเริ่มสอบถามเพื่อนบ้านอย่างละเอียดบันทึกคำให้การต่างๆและตรวจสอบทุกความเคลื่อนไหวของอ้อมอย่างใกล้ชิดรอยเท้าที่เหลือในโกดังและร่องรอยเล็กๆที่อ้อมคิดว่าปกปิดดีแล้วกลับกลายเป็นข้อสงสัย อ้อมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกดทับลงบนนอกเธอนั่งอยู่ในห้องนอนมองหน้ากระจกเห็นตัวเองเหงื่อเกาะตามหน้าผากดวงตาแดงก่ำจากการนอนไม่หลับหลายคืนโต้งเข้ามาใกล้มองสายตาอ้อมอย่างลึกซึ้งเราต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบครั้งนี้ไม่มีข้อผิดพลาดเด็ดขาดอ้อมพยักหน้าแม้หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอรู้ว่าถ้าเพียงพลาดครั้งเดียวชีวิตทั้งหมดจะพังพินาศในวันหนึ่งขณะที่อ้อมและโต้งอยู่ที่โกดังเพื่อตรวจสอบร่างของเอกอีกครั้งเสียงโทรศัพท์ของอ้อมดังขึ้นโดยไม่มีเบอร์แสดงเธอรับสายด้วยมือที่สั่นเรารู้เรื่องที่เกิดขึ้นคุณคิดว่าจะปกปิดได้ตลอดไปหรือเสียงปลายสายเย็นยะเยือกจนเธอรู้สึกเสียวสันหลัง อ้อมไม่กล้าเอ่ยอะไรสติของเธอเริ่มสับสนเธอพยายามรวบรวมสติและหันไปมองโต้งโต้งมองสายโทรศัพท์นั้นด้วยสีหน้าที่นิ่งแต่ลึกซึ้งแฝงความโกรธและความกังวล นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเราต้องจัดการโต้งพูดเสียงต่ำก่อนจะวางแผนใหม่ทันทีอ้อมเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับโต้งเริ่มแตกสลายโต้งไม่ได้เป็นเพียงคู่รักหรือผู้ช่วยในการปกปิดอีกต่อไปแต่เริ่มกลายเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเธอทุกคำสั่งของเขาเหมือนดาบที่คอยบีบให้เธอต้องทำตามคืนหนึ่งขณะที่ตำรวจเริ่มมาสอบสวนบ้านของอ้อมอีกครั้งเธอต้องทำตัวสงบที่สุดแต่ทุกคำถามและทุกสายตาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกตัดสินเธอจำเป็นต้องเล่าเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาใหม่ทุกครั้งแม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบขาดความกดดันและความหวาดกลัวกัดกร่อนจิตใจอ้อมอย่างต่อเนื่องเธอเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับเอกและการกระทำของตัวเองฝันร้ายเหล่านั้นเหมือนทับถมความผิดและความกลัวให้หนาแน่นยิ่งขึ้นโต้งพยายามปลอบเธอแต่ยิ่งเขาปลอบความรู้สึกในใจอ้อมกลับซับซ้อนมากขึ้นเธอรักเขาแต่ก็เริ่มกลัวเขาความรักและความหวาดกลัวถักเป็นเงาของความตายที่ตามหลอกหลอนเธอทุกก้าววันหนึ่งขณะที่อ้อมอยู่คนเดียวในบ้านเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างแรงเธอก้าวไปเปิดด้วยมือสั่นเห็นตำรวจยืนอยู่หน้าประตูหนึ่งในเขาถือเอกสารและมองเธอด้วยสายตาที่แฝงความสงสัยคุณอ้อมเราอยากถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสามีของคุณเสียงตำรวจเรียบแต่เต็มไปด้วยความเข้มข้น หัวใจอ้อมแทบหยุดเต้นเธอรู้ว่าคำตอบเพียงหนึ่งคำพูดผิดพลาดสามารถทำลายทุกสิ่งโต้งยืนอยู่ข้างหลังเธอมือกุมแขนเธอเบาๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มงวดอ้อมพยายามรวบรวมสติพูดทุกคำด้วยเสียงนิ่งที่สุดเขาออกไปทำงานนอกเมืองค่ะฉันไม่ได้เจอเขาหลายวันแล้วตำรวจจดบันทึกอย่างระมัดระวังแต่ความสงสัยของพวกเขาไม่ลดลงทุกคำพูดทุกสีหน้าทุกท่าทางของอ้อมถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดหลังตำรวจออกไปอ้อมพิงกำแพงมือเย็นเฉียบหัวใจยังเต้นแรงโต้งเข้ามาใกล้และกระซิบบอกเราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรต้องกลัวแต่ในใจอ้อมรู้ดีว่าความสงบแบบนี้เป็นเพียงชั่วคราวทุกข่าวลือร่องรอยเล็กๆและการสอบสวนของตำรวจกำลังถักเป็นเงามืดที่คอยตามหลอกหลอนเธอทุกฝีก้าวอ้อมเริ่มตระหนักว่าไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรความจริงและความผิดจะตามทันในที่สุดและโต้งที่เคยเป็นทั้งผู้ช่วยและคู่รักอาจกลายเป็นดาบสองคมที่สามารถทำลายชีวิตของเธอได้ทุกเมื่อหลายวันต่อมาความสงบที่อ้อมคิดว่ามีกลับพังทลายลงทีละน้อยข่าวการหายตัวไปของเอกเริ่มกระจายไปทั่วอำเภอสิงห์บุรีเพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบและแลกเปลี่ยนข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาเห็นทำให้ตำรวจมีเงื่อนงำใหม่ๆในการสืบสวนอ้อมนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นคนเดินผ่านไปมาอย่างสงสัยมือเธอสั่นหัวใจเต้นแรงราวกับจะออกมานอกอกทุกความเคลื่อนไหวรอบตัวทำให้เธอรู้สึกว่ากำลังถูกจับตาโต้งเข้ามานั่งข้างๆมองสายตาอ้อมลึกๆแล้วกระซิบบอกเสียงเบาเราไม่สามารถพลาดอีกแล้วทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบอ้อมพยักหน้าแม้ใจจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอรู้ดีว่าทุกคำสั่งของโต้งคือดาบสองคมความรักที่เธอมีต่อเขากลับกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล คืนหนึ่งขณะที่อ้อมตรวจสอบร่างของเอกในโกดังร้างเธอสังเกตร่องรอยบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเสียงฝีเท้าเล็กๆก้องอยู่รอบโกดังทำให้เธอสะดุ้งมือเธอสั่นและหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุดโต้งมาถึงทันเวลาเขาก้มลงตรวจสอบร่องรอยด้วยสีหน้าเข้มขรึมนี่มันไม่ดีมีคนมาสำรวจหรือสอดแนมอ้อมรู้สึกถึงความกลัวสุดขีดเธอไม่สามารถบอกใครได้และรู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นทุกสิ่งที่เธอปกปิดจะถูกเปิดเผยทันทีวันต่อมาตำรวจเริ่มเข้มงวดมากขึ้นพวกเขาสอบถามเพื่อนบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเอกอย่างละเอียดทุกคำตอบของอ้อมต้องระมัดระวังเธอต้องสร้างเรื่องราวใหม่ทุกครั้งเพื่อปกปิดความจริงแต่ยิ่งปกปิดยิ่งรู้สึกอึดอัดความฝันร้ายเกี่ยวกับเอกและเหตุการณ์ที่ผ่านมาเริ่มมากขึ้นทุกคืนอ้อมนอนไม่หลับหลายคืนติดกันร่างกายและจิตใจเริ่มอ่อนล้าโต้งสังเกตอาการนี้เขาเข้ามาใกล้และกระซิบบอกไม่ต้องกลัวฉันอยู่กับคุณทุกอย่างจะเรียบร้อยแต่ความสงบที่โต้งให้เป็นเพียงชั่วคราวเพราะทุกข่าวลือรอยเท้าเล็กๆและการสอบสวนของตำรวจทำให้ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกวันอ้อมเริ่มตระหนักว่าโต้งไม่ได้เป็นเพียงคู่รักหรือผู้ช่วยอีกต่อไปแต่เริ่มกลายเป็นผู้ควบคุมชีวิตเธอทุกฝีก้าวทุกคำสั่งทุกการเคลื่อนไหวกลายเป็นกับดักที่ผูกมัดเธอให้ทำตามโดยไม่มีทางเลือกวันหนึ่งขณะที่อ้อมนั่งเงียบอยู่ในห้องโต้งเข้ามาใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเราต้องเคลียร์ทุกอย่างไม่มีอะไรจะปล่อยให้เหลืออ้อมรู้ว่าความรักความหวาดกลัวและความหลงใหลกำลังผสมผสานกันอย่างรุนแรงความคิดเรื่องเอกและการกระทำของเธอยังคงตามหลอกหลอนแต่โต้งกลับกลายเป็นแรงบีบคั้นที่ทำให้เธอต้องยอมทำตามทุกสิ่งความตึงเครียดสูงสุดมาถึงเมื่อเพื่อนบ้านเริ่มสงสัยมากขึ้นร่องรอยเล็กๆของความผิดเริ่มปรากฏและตำรวจเริ่มสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของอ้อมอ้อมรู้สึกเหมือนชีวิตทั้งชีวิตกำลังถูกบีบเข้ามุมทุกฝีก้าวทุกคำพูดทุกการกระทำถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเธอต้องตัดสินใจว่าจะสู้หรือหนีแต่ทุกทางเลือกเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความอันตรายในที่สุดอ้อมเริ่มตระหนักว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรความจริงและความผิดจะตามทันในที่สุดโต้งที่เคยเป็นทั้งผู้ช่วยและคู่รักอาจกลายเป็นดาบสองคมที่สามารถทำลายชีวิตของเธอได้ทุกเมื่อหลายสัปดาห์ผ่านไปความตึงเครียดที่อ้อมและโต้งสร้างขึ้นเพื่อปกปิดศพของเอกเริ่มสั่นคลอนข่าวลือและความสงสัยจากเพื่อนบ้านค่อยๆเพิ่มขึ้นและตำรวจเริ่มเข้มงวดมากขึ้นตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของบ้านรวมถึงเส้นทางไปโกดังร้างที่ซ่อนศพคืนหนึ่งตำรวจปรากฏตัวที่บ้านอ้อมอย่างกระทันหันพร้อมคำถามที่ตรงไปตรงมาคุณอ้อมเราได้รับข้อมูลว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลที่บ้านนี้และร่องรอยการหายตัวของสามีคุณไม่ชัดเจนคุณช่วยอธิบายได้ไหมอ้อมยืนตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกโต้งยืนข้างๆพยายามทำตัวนิ่งและกระซิบบอกอย่าโวยวายทำตามที่เราวางแผนไว้เธอพยายามยิ้มและตอบเสียงนิ่งที่สุดเขาไปทำงานนอกเมืองข้าไม่มีใครเห็นเขาหลายวันแล้วแต่ตำรวจไม่ลดความสงสัยพวกเขาสังเกตรายละเอียดเล็กๆทั้งร่องรอยเลือดรอยเท้าที่ไม่สอดคล้องกับเรื่องราวและคำให้การของเพื่อนบ้านบางคนที่เริ่มมีความขัดแย้งโต้งพยายามจัดการทุกอย่างเองเขาพาอ้อมไปโกดังร้างเพื่อย้ายร่างของเอกอีกครั้งและวางแผนทำความสะอาดและลบหลักฐานให้สมบูรณ์แบบแต่ครั้งนี้ความผิดพลาดเกิดขึ้นเสียงฝีเท้าที่ไม่ระวังดังขึ้นทำให้ตำรวจบางนายที่อยู่ใกล้ได้ยินอ้อมรู้สึกเหมือนโลกพังทลายลงเธอรู้แล้วว่าความลับของเธอกำลังแตกโต้งพยายามสงบสติอารมณ์แต่สายตาของเขาแฝงความกังวลอย่างชัดเจน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของอ้อมดังขึ้นโดยไม่มีเบอร์แสดงเสียงปลายสายเย็นยะเยือกเรารู้ทุกอย่างคุณคิดว่าปกปิดได้ตลอดไปหรืออ้อมสะดุ้งมือสั่นโต้งก็ยังคงนิ่งเธอเริ่มตระหนักว่าแม้จะมีโต้งอยู่ข้างๆความรักและความพึ่งพากลับกลายเป็นสิ่งที่คุมเธอไม่ได้อีกต่อไป ในที่สุดความจริงเริ่มแตกสลายตำรวจพบหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงอ้อมกับการหายตัวไปของเอกเพื่อนบ้านบางคนเริ่มบอกสิ่งที่ตนเห็นและความวิตกกังวลของอ้อมพุ่งสูงสุดอ้อมยืนอยู่กลางบ้านหัวใจสับสนเธอรักโต้งแต่ในเวลาเดียวกันเธอกลัวเขาความหลงไหลความผิดและความหวาดกลัวผสมกันจนแทบจะทำให้เธอคลุ้มคลั่งโต้งมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นเขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นอ้อมเราต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นอ้อมรู้ว่าชีวิตของเธอกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เธอถอนหายใจลึกก่อนจะตัดสินใจหันไปเผชิญหน้าความจริงกับตำรวจเธอสารภาพทุกอย่างตั้งแต่ความสัมพันธ์กับโต้งการทำร้ายและฆาตกรรมเอกจนถึงการพยายามอำพรางศพโต้งยืนเงียบข้างๆไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขาแฝงความเศร้าและความเสียใจทั้งคู่รู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์อ้อมถูกพาตัวไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายเธอรู้ว่าการสารภาพทำให้เธอต้องรับผิดชอบเต็มที่แต่ในใจกลับรู้สึกโล่งเพราะไม่ต้องแบกความลับที่น่ากลัวอีกต่อไป ในวันสุดท้ายก่อนถูกคุมตัวอ้อมมองไปที่บ้านและโกดังร้างที่ซ่อนศพเอกหัวใจเจ็บปวดแต่ชัดเจนเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลโต้งถูกเรียกสอบสวนเช่นกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบลงตรงจุดนั้นความรักความหลงไหลและความหวาดกลัวทั้งหมดกลายเป็นอดีตแม้เรื่องราวจะจบลงด้วยการถูกจับกุมและบทลงโทษตามกฎหมายแต่สิ่งที่อ้อมได้เรียนรู้คือกฎแห่งเหตุและผลทุกการกระทำมีผลตามมาและความลับที่พยายามปกปิดไม่สามารถซ่อนจากความจริงได้ตลอดไปเรื่องราวของอ้อมโต้งและเอกจบลงตรงนี้แต่ความเจ็บปวดความทรงจำและบทเรียนแห่งความผิดพลาดจะอยู่ในใจอ้อมตลอดไปเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง